ห้าสี่สามสองเอา ถือเลขจังได้ขึ้นหนาสิวแท้ออกตรงๆปานนั้นน่ะ เออ
หน้าบ่ได้ซื้อเลย
เอา
หน้าบ่ได้ซื้อกันหน้าซื้อน้ำคือว่าสิถือกันบ่
เอา
พี่ผู้ถือ
ใส่
เออเสียดายนี่เนี่ยก็สินาซิวว่าแม่นหยังนี่
ทั้งทั้งใจบุญซื้อผู้เดียว
ให้แต่เมียซื้อ
โอ้
หน้าหน้า แต่ช่วงนี้มาหกเจ็ดเดือนมานี่หน้าหน้าบ่ซื้อเลขเกียเลย
อ่า
หน้าหยุดเพราะเพราะว่าคันไปซื้อน้ำเลขที่ดังมันจะใส่กับยา
เปโลด
หลุดเลย
โอ
ช่วงนี้จักเป้ลี่ยนหยังแต่ประมาณห้าหก ห้าหกเจ็ดงวดมานี่ล่ะ
เอาบ่เป็นหนัง
เริ่มเปลี่ยนกันเลยบ่ซื้อบ่ซื้อให้เขาซื้อ
อ่า
อ่าแต่เห็นเป็นไหนเขาอีหลีนี่นี่เออเออ
โอ้ชัดเจน
นี่
ชัดเจนครับชัดเจน
อ่า เป็นไหน
คุณนะ
วงกลมให้
เลขพญานาค
นึก เลขพญานาคเสียเลย
ขังขังโอ้ยคนที่ลงงามเลยเลขออกหนึ่ง
มันแมน ผมแต่เงือดคือกันนี่ผมจนตกใจเนาะมันแมนอยู่บ่
ให้เลขตัวเดียวถือจ้อยนี่
เออ
เนี่ยนะ
แมนแมนสุดยอด
อ่าแล้วก็เลขออกได้จักมือสี่หามือบอกเพื่อนบอกเนี่ย
แม่น
อ่า
นะ
ประมาณสี่หามือแล้วบอกเลย
สี่หาเมื่อเราบอกเลยก็คือเน้นเก้าหนึ่งมาตลอดตั้งแต่พุ่นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนี้สำหรับเลขสองตัวนี้
แมนครับ
อ่ะนะ
อืม
โอ้ยเว้าแล้วยังขนขิ้งลุกอยู่มื้อแรงสิไปอุดร
โอ้ สิไปให้หนังล่ะ
ไปซื้อเตี้ยนไม่เมียไปนอนอยู่อยู่บ้านทอนนาเพิ่น
เอาคือว่าไอ้บ่ให้เมียไปรบกวนเพิ่นอยู่ซะนะ
ที่จริงการรบกวนกันนี่มันก็เป็นดีคืออ่าเขาเอิ้นว่าเป็นการอ่าเชื่อมสัมพันธ์ทำให้ตีไว้
โอ้โห
เพื่อจะได้โตเรียกมาฝากกัน
โอ้ จะแม่นปีนไว้เนาะคำเว้านี่
อ่า โอ้ยบ่ได้ปีนนะนะ
ป่านนั้นยังด่าเมียอยู่มือก่อนมือบ้านนี่มือไอ้นี่
บ่ได้ด่าเว้าสู่ฟังว่าต้องมีสมบัติของผู้ดีซื่อๆ
อ่า
อ่าบัดนี้เมื่อเลขถูกแล้ว สมบัติของผู้ดีมันสิบินออกไปบัด
อืม
บัดนี้เฮาก็ซื้อเตียนให้ไปนอนอยู่หันรถ
เอาบาทนี่
นะ
นอนเฝ้าอยู่หันเลยติ
อืม
เอาไอ้ลอง
เอาเว้าดีๆสิไลฟ์หนึ่งว่าเว้าดีๆ
อ่า
ได้หลายก็งวดเมื่อกี้อยู่
เออเอาจำนี่ก็อุ่นใจแล้วล่ะ
อืม
ขอใส่น้ำในราคาน้ำมัน
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นให้เน้นเด้
อ่า
งวดเบิ่งหนึงก็ได้เบิดงวดรถนี่ล่ะงวดนี้ก็สิ
เออ
พอมีกระสุนจักหน่อย
โอ้
จ้ะ
ว่ามีกระสุนไว้ทางยิ่ง
มันจะยิ่งอีก
อืม
รอบที่มา
งวดนะ
ให้ละแนมจับตาไว้ให้ดี
แมนแมน
อีกเมื่อกี้เมื่อลังลังเทียนี่เพิ่น อันนั้นเลยดิเพิ่นพ่อพอดีเลขออกมือสองมือนี่
อ่า
เพิ่นได้รถที่เลขนั่งเทีย เปลี่ยนสั่นดิ
แมนแมน
ลังงวดเปลี่ยนสั่นดิแต่แต่แต่ว่าลังงวดกะ
แม่นเพิ่นเพิ่น ถ้า ครั้งเดียวจะได้ตองงวดแต่ว่าเพิ่นเพิ่นสิให้มั่นใจก่อนจังซี่น่ะ
ลัง อืม
อ่า
นะ
เพิ่นจังสิบอก
แล้วแล้วแล้วในลักษณะจังซี่ พอมันถึงติดต่อกันมาสี่งวดแล้วงวดต่อไปสิกลายเป็นเลขดังเพิ่นสิอั้นบ่บัดนี้เอา
เอ่อก็
ก็ก็ลองเบิ่งค่ะ
อันอันอันนี้ก็บ่เนี่ยอันนี้ก็คือว่าเก้าหนึ่งบ่ดังบอกผู้ใดให้อ้อมที่อ้อมแดนแต่ว่าเลขผู้ให้เก้าหนึ่งก่อนต่องวดอีหลีนั่นก็
อ่า
ก็มีไอ้แซม
คือคือเลขพญานาคนี่แหละ
แม่นเด็ก
บ่
เลขพญานาคเพิ่นให้
พญานาคไอ้แซม
โอ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย
้
แล้ววันนี้แล้ววันนี้พูดกะทั้งอือทั้งไก่กะเพิ่นกะได้เก้าหนึ่งมากคือกันแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเพิ่นก๊อปเลขกัน
อืม
อืม
เด้อบ่ได้ว่าเด้
บอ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 
จำได้ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าถือระเบิดเนี่ยมันระเบิดนะมาเพิ่นบอก
อืม อ่า
เอฟซี
อ่า
น่ะ
แมนคือจังเลขพญานาคเนี่ยทีมงานอ่ะเอามาเว้ากันหลายแล้วก็
เพิ่นว่า ค่ะ
อืม
บ่ว่าสิเป็นเรื่องฟันเรื่องกุ้งอิหยังนะมาตีใส่เก้าหนึ่งกันเบิด
อ่า
แม่นค่ะ
อ่า
อ่า
บ่แม่นว่าเอาเลขกันมาปล่อยบ่แม่นแต่
มีแต่คนฝันเห็นกุ้ง
บ่แมนบ่แมน
ว่าที่จริงแล้วนะต้นสังกัดอีหลีเลขเก้าหนึ่งก็คือมาจากพญานาคขนาดต้นสังกัดของเก้าหนึ่ง
พญานาค ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าก็บ่ได้เอามาเว้าดอกเขาฝันเกี่ยวเขาก็เว้าไปสินะ
แมนแมนครับ
ฝันเกี่ยว
นะ แล้ววันนี้ ถ้าเบิ่งเลยตาจอบเบิ่งเลย เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องนี่รอเลย
อ่า ให้ล่อเลยเป็นบ่
ให้รอเลย
อ๋อเลย
เอาล่อเด้อครับเอฟ
อีกอีกบ่กี่มื้อ
ซี อ่ามาแน่นอนเป็นบ่
มาแน่นอน
อีกบ่กี่มื้อมาแน่นอน
โอ้บาทนี่
อ่าดีบ่ดีได้สัมภาษณ์ฮอดโตเพิ่นงวดนี่
โอ้ยคือติดตื่นเต้นแต่เนอกบัดนี้
ได้สัมภาษณ์ฮอดโตเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่ นั่นนี่เพิ่นเป็นคนที่บ่มักออกออกออกกล้องนะเคยขอสัมภาษณ์อยู่
อ่า
เพิ่นเพิ่นเขิน
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากอาย
โอ
เพิ่น้เขินว่าซั่น
เอาสิว่าแต่เลขถือผู้เจ้าก็ดีใจรถบ่
แม่
อ่า
ต้องสัมภาษณ์ข่อยดอกว่าซั่นดอก
อ่า
ผมว่าทั้ง เอฟ ซี หลายๆท่านหลายคนอยากสิเห็นตัวจริง
เอออยากเขาเจ้าก็สิอยากอยู่ล่ะแต่ว่าบัดนี้มันสิเป็นการเออกระเลือกมันสิเป็นการอันตราย
อ่า เซฟเนาะ
สำหรับเออเพิ่นว่า
เจ็บ
เพิ่นเพิ่นย่านแนว
อืม
หลายคนหลายปากนะ
อ๋อแมนแมนแมน
มาเว้าสู่ฟังว่าเออจังที่ระวังเขามาขาเด้อซ้ำที่หยังสินะ
อืมที่ที่จริงเพิ่นอยากสัมภาษณ์ตอนงวดอ่าหกหนึ่งแปดเมื่อกี้แล้วเด้
อืม แมนแมนอืม
บัดนี้ พ่อเฮาสิไปเพิ่นว่าโอ๊ยว่าซั่นเอาเอาแต่ตัวเลขไปเว้าเอาซ่าว่าซั่น
โอ้
อ้ายอ้ายคืนกล้องว่าซั่น
โอ้
จ้ะ
เป็นจังสั้น
<coughs> อืมไอ้โควิดจังหน่อยจังกัน
อืม <laughs> โอ้ สิกินหยังน้อมื้อนี่เนาะ
กินมีแนวกินแล้ว
อ้าวมีมากินแล้วบ่
<coughs> มีแนวกินแล้วตอนนี้ก็เปิดเข้าไปในห้องนี่ก็รู้สึกว่าสิมียุงนับแสนอยู่ในหั่น
อืม
เออเข้าไปหั่นโพ่ง้โน่นน่ะ
โอ ย ดีใจนำ เอฟ ซี อยู่เด้อผมว่าหลายๆ เอฟ ซี หลายท่านเล่นแม่นบ่
เอ้า
อ่า
เข้าเจ้าสิซื้อน้ำมือบ่ซื้อน้ำอันนี้ก็ก็อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าในส่วนของตัวผู้ที่บอกเอง
อ่า อ่า
เนาะเลขเพิ่นถือเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญแม่นบ่เลขเพิ่นถือเพิ่นก็เฮ็ดบุญงวดบางนึงก็
อ่าอ่าแม่นแม่น แม่น
ก็เอาไปซอยเพิ่นอยู่เอาความหมายกับแบ่งแบ่งเงินที่ถือนี่ก็ไปซอยเพิ่นเฮ็ดบุญไปนำเพิ่นคือกัน
อ๋อ โอ
อ่าจังหวัดนี้แม่นบ่เลขถือนี่เพิ่นจะต้องไปแก้บนดิแก้ทุกงวดแก้ทุกงวดแก้ทุกงวด
้ ไปความหมายว่าไปต่อบุญจังซี่บ่ครับ
ไปต่อบุญไป
ค่ะแม่
โอ
ต่อบุญเพิ่น้เพิ่นเอาเงินเอาอีหยังต่อหยังเอาผลไม้ล้างไม้ไปถวายจังซี่นะแล้ว
เอาเงินต่อเงินจังซี่นะคะ อืม
อ๋อ
วันนี้ อ่าเฮาก็สิได้ซอยเพิ่น
อืม
อ่าเฮาก็สิได้ไปซอยเพิ่นคือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวถามมึงก่อนว่าเพิ่นสิไปมื้อใดก็
อืม
เดี๋ยวสิได้
เออก็สิได้ไปน้ำเพิ่น
อืม
ก็สิขอไปน้ำเพิ่นอยู่บางที่อาจสิเดินทางไปน้ำเพิ่นโดยซ้ำ
โอ้
อ่า อ่านะ แต่ว่าหลังจากที่ไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมามาฝันนี่ค่อยได้เลขนี้
ครับครับ
บ่แม่นว่าไปได้อยู่หม่องไปโลดเด้
ครับ
เรียนสั้นเด้ อ่านะจังว่าเออ ไปขอเลขแต่ว่ากลับมาได้ฝันเราเราเชื่อมันเลขฝันเรามาก
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามาว่าแต่ฝันเนี่ย
ครับ
ได้เลขรวดว่าแต่ฝันนี่จริงรวดแต่ว่าเราบ่แม่นว่าสิฝันมาลุยซิหุ่มบ่แม่นฝันไปแต่พื้นแต่พื้นบ่แม่นนะ
อืม
คือคือฝัน
อืม
ที่ฝันแค่เที่ยสองเที่ยงสินะจะจะมาย่ำกับ
อ่าฝันแค่เทียสองเทียเกี่ยวกับเลข
เสื้อแล้วทั้งทั้งโตผู้สัมผัสกับเสื้อ
เที่ยแรกจังซี่นะ
อืม
คักตอนนี้
อืม
จังคัก
เนาะสี่งวดติดแล้วเนาะ
เกินขนลุกเนาะ
อ่าเปลี่ยนไปได้ตั้งแต่ที่เก้าหนึ่งดิ
สี่งวดเนี่ย แม่น
แม่น
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าออกมา
กะกะ
เออ
ไหนดี
เออ
บอกเลขตัวเดียวจืดจ้อย
เออ
กะกะแค่มาเพิ่มมื้อเช้านี่เนาะสี่หกหกเนาะ
เลข อ่าคัน เอฟ ซี จำได้ว่าแม่นหมายถึงเลขสองตัวเราบอกตัวเดียวตลอดว่าแม่นบอก
แม่นแล้วบอกตัวเดียวแม่นแม่นงวดมื้อนึง
เออ
อ่า
แล้วก็ให้หกหนึ่งแปดเลย
แล้วแถมเน้นให้พร้อมวง
อ่า
วงกลมเลยพอ
วงแดงจึงครึ่ง
เอาคันคันผู้ใดเบิ่งคลิปเนี่ยเอาเว้า
โอ้
อืม
ชื่อ สิจำได้ว่า หลายคนหลายปากนะ
อ๋อแมนแมนแมน
มาเว้าสู่ฟังว่าเออจังที่ระวังเขามาขาเด้อซันจีหยังสินะ
อืมที่ที่จริงเพิ่นอยากสัมผัสตอนงวดอ่าหกหนึ่งแปดเมื่อกี้แล้วเด้
อืม แมนแมนอืม
บัดนี้ พ่อเขาสิไปเพิ่นว่าโอ๊ยว่าซั่นเอาเอาแต่ตัวเลขไปเว้าเอาซ่าว่าซั่น
โอ้
อ้ายอ้ายคืนกล้องว่าซั่น
โอ้
จ้ะ
เป็นจังสั้น
<coughs> อืมไอ้โควิดจังหน่อยจังกัน
อืม <laughs> โอ้ สิกินหยังน้อมื้อนี่เนาะ
กินมีน้ำกินแล้ว
อ้าวมีมากินแล้วบ่
<coughs> มีน้ำกินแล้ว ตอนนี้ก็เปิดเข้าไปในห้องนี่ก็รู้สึกว่าสิมียุงนับแสนอยู่ในหัน
อืม
อ่าเข้าไปหันโพ่ง้โน่นน่ะ
โอ ย ดีใจนำ เอฟ ซี อยู่เด้อผมว่าหลายๆ เอฟ ซี หลายท่านเล่นแม่นบ่
เอ้า
อ่า
เข้าเจ้าสิซื้อน้ำมือบ่ซื้อน้ำอันนี้ก็ก็อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าในส่วนของตัวผู้ที่บอกเอง
อ่า อ่า
เนาะเลขเพิ่นถือเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญแม่นบ่เลขเพิ่นถือเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญงวดบางนึงก็
อ่าอ่าแม่นแม่น แม่น
ก็เอาไปซอยเพิ่นอยู่ความหมายกับแบ่งแบ่งเงินที่ถือนี่ก็ไปซอยเพิ่นเฮ็ดบุญไปนำเพิ่นคือกัน
อ๋อ โอ้
อ่าจังหวะนี้แม่นบ่เลขถือนี่เพิ่นจะต้องไปแก้บนดิแก้ทุกงวดแก้ทุกงวดแก้ทุกงวด
ไปความหมายว่าไปต่อบุญจังซี่บ่ครับ
ไปต่อบุญไป
จ้าแม่
โอ
ต่อบุญเพิ่น้เพิ่นเอา
เอาเงินต่อเงินจังซี่นะจ้ะ
เงินเอาอีหยังต่อหยังเอาผลไม้ล่างไม้ไป
อืม
อืม
ถวายจังซี่นะแล้ววันนี้
อ๋อ
อ่าเฮาก็สิได้ซอยเพิ่น
อืม
อ่าเฮาก็สิได้ไปซอยเพิ่นคือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวถามมึงก่อนว่าเพิ่นสิไปมื้อใดก็
อืม
เดี๋ยวสิได้
เออก็สิได้ไปน้ำเพิ่น
อืม
ก็สิขอไปน้ำเพิ่นอยู่บางที่อาจสิเดินทางไปน้ำเพิ่นโดยซ้ำ
โอ้
อ่า อ่านะ แต่ว่าหลังจากที่ไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมามาฝันนี่ค่อยได้เลขเด้
ครับครับ
บ่แม่นว่าไปได้อยู่หม่องไปโลดเด้
ครับ
เรียนสั้นเด้ อ่านะจังว่าเออ ไปขอเลขแต่ว่ากลับมาได้ฝันเราเราเชื่อมันเลขฝันเรามาก
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามาว่าแต่ฝันเนี่ย
ครับ
ได้เลขรวดว่าแต่ฝันนี่จริงรวดแต่ว่าเราบ่แม่นว่าสิฝันมาลุยซิหุ่มบ่แม่นฝันไปแต่พื้นแต่พื้นบ่แม่นนะ
อืม
คือคือฝัน
อืม
ที่ฝันแค่เที่ยสองเที่ยงสินะจะจะมาย่ำกับ
อ่าฝันแค่เทียสองเทียเกี่ยวกับเลข
เสื้อแล้วทั้งทั้งโตผู้สัมผัสกับเสื้อ
เที่ยแรกจังซี่นะ
อืม
คักตอนนี้
อืม
จังคัก
เนาะสี่งวดติดแล้วเนาะ
เกินขนลุกเนาะ
อ่าเปลี่ยนไปได้ตั้งแต่ที่เก้าหนึ่งดิ
สี่งวดเนี่ย แม่น
แม่น
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าออกมา
กะกะ
เออ
ไหนดี
เออ
บอกเลขตัวเดียวจืดจ้อย
เออ
กะกะแค่มาเพิ่มมื้อเช้านี่เนาะสี่หกหกเนาะ
เลข อ่าคัน เอฟ ซี จำได้ว่าแม่นหมายถึงเลขสองตัวเราบอกตัวเดียวตลอดว่าแม่นบอก
แม่นแล้วบอกตัวเดียวแม่นแม่นงวดมื้อนึง
เออ
อ่า
แล้วก็ให้หกหนึ่งแปดเลย
แล้วแถมเน้นให้พร้อมวง
อ่า
วงกลมเลยพอ
วงแดงจึงครึ่ง
เอาคันคันผู้ใดเบิ่งคลิปเนี่ยเอาเว้า
โอ้
อืม
ชื่อ สิจำได้ว่า เลขน่ะเฮาบอกหลายตัวอยู่แต่ว่าเลขสองตัวนั้นมีเก้าหนึ่งตัวเดียวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัว
แม่นละแล้วเขา
แมน
เดียว
ก็รอรอสาม
แมนมีตัวเดียวครับ
อืม
ตัวเนาะ
อ่ะนะ
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยมันเป็นไปได้ยังไงบอกเลขตัวเดียวถือจ้อย
กันนั้นแล้ว
แม่นบ่แต่เขียนเตรียมหน้ากระดาษนี่ยังบ่ถืออยู่จังเที่ย
อ่า นั่นแล้วล่ะ
แม่นบ่ซั่น
<laughs>
นั่นแหละแล้วมันบ่แม่นงวดเดียวผมก็ถือบัดนี้
อ่าสี่งวดติด
มันมันสี่งวดติดแล้วเด้บัดนี้นี่
อ่า
บัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่นต่อมาจังหวัดก่อน
อีกสองงวดเพราะว่าจะเป็นหกงวด
โอ้เป็นบน
ค่ะ
อ๋อตั้งเบิดหกงวด
บนต่อหกงวด
หกงวด
อ่ะอีกสองงวดเนาะ
สองงวด
อืมนั่น
โอ้ยเอาบาทนี่
นี่ละ
นี่ละแม่นบ่ที่สิต้องตามต่อกันเนี่ย
นี่ละนี่ละ แต่ว่าที่แน่ๆตามก็ตามรวดว่าแต่เฮาสองคนอย่าไปซื้อน้ำเพิ่น
เอ้า
ไปตามให้ เอฟ ซี ได้ให้
เออ
เอฟ ซี นั่นได้เนาะ
เอา มาบ่เป็นหนังก็เป็นอ่าผู้เสียสละไป
อ่า เออเป็นผู้เสียสละไป
ค่ะ
ครับ
อ่าเออเว้าแล้วอย่าลืมใส่เบอร์โทรของแต่ละ ช่องนะไว้ข้างล่างเลยเด้อ
ครับ
ถ้าเจียมี เอฟ ซี ใจบุญอยากซอยข้าผลไม้รากไม้ไปอ่าไปบวงสรวงเออไปทำบุญไปบวงสรวงน้ำเพิ่น
ไปทำบุญเนาะไปต่อบุญไปต่อบุญทางวัดนาสิได้อีก
อ่านะคาเทียเพิ่นได้โชค
อ่าอ่า
แม่
ลางคนเพิ่นได้โชคคือบ่ได้โชคเพิ่นก็อยากซอยค่าผลไม้เพิ่นก็ซอยได้คือเก่าล่ะบ่เป็นหยัง
ครับ
อันนี้ ก็บ่แม่นเรียอะไรเด้อพ่อพี่น้องเด้ออยากซอยก็ซอยบ่อยากซอยก็บ่เป็นหยัง
จ้ะเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องหยังดอก
แล้วเฮาเฮาอยากทำบุญนำเพิ่นแม่น
ครับ
นะแต่ว่า <coughs> อันนี้ตั้งเฮาสิไปคาเทียมีผู้อยากร่วมบุญนำไทเฮาจังซี่นะ เนาะ
แมนแมน
อ่า
โอ้ยหลังจากที่ เอฟ ซี เนี่ยซื้อพิษซื้อพลาดกันมาหลายนี่
อืม
ผมว่างวดนี้ เอฟ ซี ที่ที่ติดตามทั้งช่องนี่นะ
แม่น
ค่ะ
สิดีใจสินี่อยู่
อืม
ว่า ทั้งกระแสมันแห้งอีหลีกระแสเลขพญานาคนี่
แห้ง
แรงมากๆอืม
กระแสเลขพญานาคงวดนี้นี่ให้จับตามองเลยกันผู้ใดได้ปึ๊บแม่นบ่
อ่า อ่า
เฝ้าหาซื้อเลย
อ่า
ตากระสันโทรมาอยากรู้ก่อนโทรมาถามก่อนเลยเพราะเพราะว่าผู้ใดสิได้หาซื้อก่อนหมายถึงโทรมาถามแอดมินแต่ละช่องเนี่ย
ของสันรถบอก
อืมส่งเบอร์ไว้
อ๋อ
อ่าเพราะว่าส่วนเฮาสิมาตัดต่อคลิปส่วนเฮาสิมาลง
นำค่ะ
อ่า
แม่นมันมันจะบ่ทันอืม
มันก็ใช้เวลาโดนไงโทรมาถาม
อืม
โอ้ยสิได้นอนมันเนาะบัดนี้
เราก็สั่น ก็สั่นก็บ่เอาก็สั่นก็เฮ็ดกลุ่ม วี ไอ พี ไว้ไว้ไว้ไอ้เฮ็ดกลุ่มไว้ถ้า
อืม
ลงให้เพิ่นโหลดจังซี่นะ
อืมจ้ะมันจังบ่ได้อัน
อืม
อ่ามันค่อยมันค่อยสำบาย
ส่งดูติ อืมเพิ่นสิได้เห็นพร้อมกันหมดเนาะ
จังซี่นะ ก็สั่นบ่ได้นอนนี่ดีอันเนี้ย
ให้ถามเนี่ยผู้ถือเนี่ยนั่งอยู่ต่อหน้าเนี่ยดีใจอยู่ไปอย่างนี้ให้
อ่า
โอ้ยจนสั่นหนูสั่นหนูฮ้องจน
ถามเนี่ยอืม
บางหนึ่งวันมัน
เสียงหนูแหบ
วันมันเทคบางหนึ่ง วันมันเทควันมันเปิดเพลงเต้นว่าสั่น
ทั้ง
วันมันเทค
ทั้งดีใจน้ำเจ้าของตัวเลขดีใจน้ำใจบุญแล้วก็ดีใจน้ำ
ค่ะ
เอฟ ซี
จ้ะดีใจน้ำเพิ่
เออ
ตื่นเต้นแห้ง
นหลายมื้อเช้า
อ่า
ขนลุก
โทรมาอุ้ย
ดีใจน้ำเพิ่นเพราะเพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่ได้ลงทุนทุนหลายปานใดจังซี่นะแต่ว่า
ครับ อ่า
ให้มาสามตัวนี่มันจะบ่ได้ซื้อซับไปซับมาหลายนี่เนาะเออแต่ก็สิมาเน้นอยู่เก้าหนึ่งเพราะว่าเฮาวงกลมให้เก้าหนึ่ง
ครับครับ
แม่น
เพิ่นนั่นน่ะ
เพิ่นเป็นคนบอกอยู่
อ่า
จ้า
ว่าเพิ่นมาเก้าหนึ่ง
อ่า
เพิ่นมาเก่าหนึ่งแห้งมื้อเช้านี่โทรมา
อ่าอ่า
คันคันสิซื้อน่ะบอก เอฟ ซี ซื้อแต่เนี่ยแปดเก้าอ่าหนึ่งหกแปดแล้วก็เก้าหนึ่งเท่านั้นกับนี่ล่ะคันมากตัวนี้ก็ก็เอาเพิ่นว่าจ้ะแต่ว่าให้เน้นไปที่เก้าหนึ่งเด้ออ้ายฝันดีแห้งว่าซั่น
อ่า อืม โอ้ยจังคักจังแน่
จ้ะ ฝันดีแห้งครับ
ฮะอันนี้บัดนี้ครับผู้ละมือ เพิ่นไปผู้ละเฮาค่อยขยับขยายไปน้ำเพิ่นเอาเงินเอาทองไป อ่าซอยเฮ็ดวัดสร้างวัดสร้างหยังน้ำเพิ่น
ครับ
อืม
ผู้ละอ่าค่อยว่ากันไป แต่ว่าเฮาก็ยังบ่รู้ดอกเพิ่นไปลอยๆแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจักไปวัดใดกันแน่เฮาก็บ่รู้เพิ่นก็บ่อยากให้รู้คือกันแต่ว่าเที่ยวนี้น่ะสิขอไปนำได้
เดี๋ยว หนูก็ อืม
ว่าเพราะว่าอ่าบอกเพิ่นสองวันแล้วเด้งวดก่อนเพิ่นก็ลอยไป
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ผู้อื่นไปนำอยู่เด้
ให้ไปอยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ก็ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวสิขอไปนำเพิ่นอยู่ถ้าสิไปมื้อใด
อืมพอไปนำเฮาก็เอารถเฮาไปนำเพิ่น
อืม
ครับ
อ่าไปมีโอกาสไปคารวะนี่แหมพญานาคตนใดอยู่ไสเฮายังบ่รู้อยู่ได้โชคได้ชัยนำเพิ่นนี่เฮาไปเบิ่งดูพญานาคตนใดนะแม่นปู่หยังจังซี่นะ
ครับ ครับ
เนาะเอาเอาสั้นตัว
ครับครับโอเคครับผม
เนาะคือคือสิชัดเจนเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจังไดเบอร์โทรก็สิลงไปให้ทั้งล่างเด้อโทรไปหาบุญนำโชคแล้วเด้อเบอร์โทรก็ได้
ห่วย <laughs> สิได้นอนบ่นอนบัดนี้ โอ้
อืมเอา
เอาครับขอบขอบคุณครับขอบคุณทั้งใจบุญขอบคุณทั้งนาพระรวยครับ
อ่าครับ
ค่ะ
นาบุญ
ครับครับ
ขอบคุณค่
พระรวยครับขอบคุณครับ
ครับ
ะค่ะ
อืม